มือสหกรณ์ถึงจะไม่มีรูปแบบสวยที่สวยงาม
ให้เขาหากินเองโดยที่ไม่ต้องต้มน้ำตาล เพราะว่าบางที่ที่เป็นผึ้งหลวงไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่หรืออะไรเงี้ย
ได้ใช้ได้ทั้งหมดเด็กก็ใช้ได้ค่ะ
เขาก็จะต้มน้ำตาลให้ อันนี้คือเป็นเกสรดอกไม้ล้วนๆ
เด็กก็ใช้ได้
เพราะฉะนั้นเวลาเราคือจริงๆถามคนตั้งสหกรณ์กับประธานเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาอยากได้ราคาที่มันไม่เหมือนที่อื่นคืออย่างอย่างเนี้ยสามร้อยห้าสิบ
โกโก้จากสวนอินทรีย์ของเราเองค่ะ ได้จาก
แต่ถ้าถามว่าเป็นน้ำผึ้งลำไยเนี่ย
กรม สังคมโกโก้ป้ายเราอยู่ข้างล่าง
ขวดละร้อยอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกัน
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่ อันนี้
อ๋อนั่นนั่นคือเขาทำเอาน้ำตาลให้เหรอคะ
เออมันจะมันจะมีมันจะมีหลาย
เขาต้องต้มน้ำตาลให้ พี่พรชิม
ๆกรรมวิธี อันนี้
เขาให้ชิมได้ชิมได้เลย
อ่ะ ชิมได้ คือถ้าเป็นผึ้งเลี้ยง เขาจะต้มน้ำตาล ให้เป็นอาหารกับผึ้งนะฮะ แสดงว่าตรงนั้นน่ะ มันก็จะไม่ใช่เกสรดอกไม้ร้อยเปอร์เซ็นแต่ตรงนี้เขาปล่อยให้ไป
อันนี้พึ่งป่าแท้
ถึงเขาจะดูไม่ดีแต่เขาจะดูแล
หากินเอง ซึ่ง น้ำหวานที่ได้ก็จะเป็นเกส
ของอร่อยอยู่ตรงนี้เอง
หัวหน้าเชิญครับ
ของอร่อยอยู่ตรงนี้เอง
โอ้มาพี่พี่สำเนียงมา
หัวหน้าแหลม
อ๋อพี่แหลมมา
ตัดได้ชิม
จะ
เขาเลี้ยงเองนะคะ
สีลดฝ้ากระ
สากรสากร
ให้ความชุ่มชื้นผิวดี
ใช่ใช่ใช่
ผึ้งโพรงป่า
มาก
ตำบล
พุทธบาทครับ
รอยดำ
พระพุทธบาท
ที่
ด่างดำด้าน
คุณจอยกันนั่นแหละ
เข่าข้อศอกจะออกดี และจะชุ่มชื้นผิวไม่
เขาทำแพ็กเกจสวยนะคะ
ฮะ
แห้ง
เราเพิ่งอนุมัติซื้อไอ้นั่นให้
ผิวไม่แห้ง
ลดความมันได้ไหม
ได้
ไหนบอกคนว่าไงนายกตัดให้เล็กลงนิดนึงครับเอาชิ้นชิ้นใหม่ก็ได้ครับหัวหน้า
ความมัน ผิวมันนี่แหละใช้ดีที่สุด
เออนี่เนี่ยเนี่ยได้ได้ได้ครับ มันจะเป็นตัวอ่อนอยู่ข้างใน
ศูนย์สองศูนย์
สามสี่หนึ่ง
โกโก้ก็มาด้วย
โกโก้ก็มา
มาค่ะ
นาคีโกโก้นาคี
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์
อ๋อ นี่คือโกโก้ผลิตภัณฑ์จากโกโก้ใช่ไหม
สบู่โกโก้เขาบอกว่าใช้ใช้แล้วหน้าใสเนี่ย
อ๋อเหรอไหนน่ารักจัง หอมจัง
แต่ลองไปซื้อจากซื้อไปมันจะก่อนอยู่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เขากำลัง
สบู่ทำจากทำจากโกโก้นี่นะคะ
ใช่
อันนี้คือโกโก้สดสดเลยนะคะ เนี่ย แถวนี้เขามีโกโก้เยอะ แล้วนี่คือเมเมล็ดด้วยใช่ไหมพี่จอน
เป็นมณีวันแสงมณีนะคะ
โกโก้โอเคว่างั้น
ต้องดีต้องดีต้องดีขึ้นต้องดีขึ้น
อันนี้เขาอยู่ที่
ถ้าเราทำได้หลายอย่าง
สังคมโกโก้ 47 หมู่ 4 ตำบลนางิ้ว อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย
ด้วยความ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากโกโก้นะคะ
อะไรฮะ
เป็นโอท็อป
ลองไปใช้ดูได้ว่า
อันนี้อันนี้เอาไปบดรับประทานเลยเหรอคะ หรือว่าเอาไปทำอะไรคะ
ไม่ทานได้เลยค่ะ
ทานได้เลยเหรอคะ อ๋อ
อันนี้นะลด
อ๋อ เหรอคะ
ความดันเบาหวานลดไขมันในเลือดดีมาก
เหรอโอ้ น่าจะมีให้ชิมบ้างเนาะ
ของเราแถม
เท่าไหร่คะเนี่ย คุณวรพร
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเป็นสบู่ล้างหน้าเหรอคะ
ทำ
อ้าวอุดหนุนด้วยอุดหนุนสินค้า
ได้
ผลิตภัณฑ์นะคะ
โอ้ยอันนี้ อันนี้สติกเกอร์เราหมด จะเอาอันนี้ไปจะได้มีเบอร์โทร
อันนี้แถมเหรอ
ไม่ได้แถม
ทำไมต้องทำให้มันขาดขาดล่ะคะ
ไม่เดี๋ยวมันดีจะได้สั่งไง
อันนี้คือว่ามันมาจากมือของเกษตรกรของเรามีมือหยาบมือด้านค่ะ มันเราทำแบบนี้
อ๋อ เราก็เลยทำให้มันขาดขาดไว้อ๋อ
ค่ะ มันเหมือนว่า
เป็นสไตล์ของเราเลยฮะ
เหมือนว่ามันขี้เหร่แต่ว่าเขาจะดูแล แลคนให้ดีค่ะ
เรากำลังหาเบอร์โทรอยู่
มันเป็นสไตล์ใช่ไหมเอาติด
ค่ะ มันเป็นสไตล์จากชาวไร่
อ่า อันนี้
อืม
ยี่สิบบาท
เก๋ๆนะคะ
ยี่สิบบาทเป็นผงชงดื่ม
ชาวไร่ชาวสวนเจ้า
อันนี้เบอร์โทรเขามีพี่จอนเนี่ยเอา
อันเดียวกัน
เอา
นี่ไม่เอาเบลนี่มาเหรอ
เอานี่สติกเกอร์ได้แล้วเบอร์นี่อยู่นี่
เอา เอาได้แล้วเอาเอาเลย
เรานี่อยู่นี่ค่ะ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเออ
อันนี้เบานี่
นั่น
อันนี้ก็อร่อยนะ
เบานี่เหรอคะอ๋อมันมีขนม
อร่อยถามท่านเลยค่ะท่านได้ลองหมดแล้วนะ
อืม แล้วอันนี้คือน้ำโกโก้เหรอคะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้คือไขมันของเขา
ตัวนี้ก็น้ำ
ไขมัน
เนี่ยคือ
โกโก้
อ๋อ
cocoa butter ค่ะ
อืมโกอ๋อ
ไหนแม่
นี่แหละเรามาทำมานี่แหละ
butter อ๋อทำ butter
แม่อยู่ไหนนั่น
butter เนี่ยเอาไปรับทานหรือว่าเอามาทำไปไป
นี่ไง
เอา
มาแปรรูป
ตัวนี้คือกำไรนะครับขอบคุณครับ
อันนี้เกรดทานได้แต่เราเอามาทำสบู่
อืมโอ้เก๋ๆเนาะอันนี้คือน้ำพร้อมทาน อืม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดมากนะคะนี่น่าสนใจนะคะ
อันนี้คือผงชงดื่ม
อ๋อผงชงดื่ม
ผสมผสม
อันนี้สามารถเอาไปทำพวกขนมอะไรได้
ผสมคอลลาเจน ผสมคอลลาเจนแต่ถ้าถ้าถ้าจะ
อันนี้ถ้าจะทำขนมจะ
อ๋อ
ทำขนมต้องตัวนี้
เอาอันนั้นค่ะเพียว
อ๋อขนมอันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ครับตัวนี้เป็น powder
ถ้าแบบนี้ powder นี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบอ๋อ แต่ว่าถ้านี้พร้อมดื่ม
ๆ อันนี้พร้อม
ครับตัวนี้ก็
ถ้าไป
ดื่มนี่ซอง
พร้อมดื่ม
ทำขนมแบบนี้อ๋อ
ละยี่สิบบาท
นี่สองร้อยยี่สิบเออน่าจะ
ได้แก้วใหญ่เลยนะ
อันนี้มีกี่ มีกี่แพ็กเกจแบบไหนคะที่ว่า
นี่ค่ะ
อ๋ออยู่ในนี้
ตัวนี้ครับ
มีกี่อันคะ
สิบสอง
อ๋อราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบสอง
สิบสองซอง
ราคา
สิบสองซอง
ร้อยสองร้อยยี่
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบอ๋อ
จะได้กำไรหนึ่งซอง
อ๋อ เขาจะขายแบบยี่สิบบาทนะคะ อืมอืมน่าสนใจมากเลย
ได้แก้วใหญ่เลยนะคะ
อืม
ต้องน้ำน้ำ
ยี่สิบห้ากรัมเลยนะ
น้ำต้องร้อยมล
อ๋อเหรอคะ
ยี่สิบห้ากรัม
น้ำร้อน น้ำร้อน
ตำบลนางิ้วอำเภอสังคม อืมอ๋อ หมายถึงว่าหนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งร้อยมลอืม
ครับ ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะ
เอาไปลองเมืองจากก่อน
เอาที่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 
มีกล่องละเท่าไหร่นะคะ
เน้นสุขภาพนะคะไม่ได้เน้นหวาน
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบโซจะได้ยืมเงินค่ะไม่ได้
ไม่หวานนะคะไม่หวานเน้นสุขภาพค่ะ
สอง สองสองร้อยยี่สิบ ก็ได้
เน้นสุขภาพไม่หวานค่ะ
พอบอกเนาะพอบอกว่าบอก
ทานแล้วสวย
นี้สั่งได้ส่งได้ครับ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเขา น่าสนใจมากนะผลิตภัณฑ์สินค้าของเขา
เครื่องดื่ม.